สวัสดีครับผม MR.B นะครับและในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของเรื่องจริงที่หากไม่มีกล้องบันทึกไว้ก็คงไม่มีใครเชื่อเรื่องเหล่านี้ตอนที่ 35 นะครับซึ่งจะมีเรื่องราวไหนน่าสนใจบ้างเนี่ยเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่า หัวปริศนาลอยกลางฟ้า เชื่อไหมครับว่านี่เป็นภาพไวรัลชวนช็อกจากญี่ปุ่นที่ถูกนำมาแชร์ต่อทั่วโซเชียลนะครับหลังจากที่หนุ่มผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งเนี่ยได้ออกมาเปิดประสบการณ์หลอนที่เพิ่งพบเจอมาตอนกลางวันแสกๆซึ่งเป็นหัวปริศนาที่ลอยอยู่กลางฟ้าในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งอย่างที่เห็นแถมเจ้าหัวดังกล่าวนะครับยังทำหน้าตายขาวซีดราวกับผีหลอกวิญญาณหลอนไปอีกต่างหากซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลังจากที่ภาพดังกล่าวเนี่ยถูกโพสต์ออกไปก็มีคนเข้ามากดรีทวิตมากมายพร้อมทั้งคอมเมนต์กันลั่นสนั่นโดยหลายๆคนนะครับก็ยังนำมาเปรียบเทียบกับภาพหัวผีในการ์ตูนญี่ปุ่นอีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามหนุ่มเจ้าของทวิตดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองและเพื่อนๆชาวเน็ตต้องค้างคาใจอยู่นานพอต่อมานะครับเขาก็ได้ออกมาโพสต์ภาพชุดหนึ่งหลังจากที่เขาลงเดินทางเข้าไปสำรวจเจ้าหัวปริศนาให้รู้แล้วรู้รอดซึ่งในที่สุดนะครับเขาก็ได้คำตอบถึงที่มาของความหลอนเพราะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันคือบอลลูนลมร้อนที่ถูกนำมาทำให้ลอยและตรึงไว้กลางสวนนั่นเองและปรากฏว่าบอลลูนดังกล่าวนะครับมีลักษณะเหมือนหน้าหรือหัวคนลอยได้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของงานศิลปะที่ถูกนำมาจัดแสดงโดยกลุ่มศิลปินแนวศิลปะร่วมสมัยซึ่งเป็นชิ้นงานที่อัปเดตจากผลงานก่อนหน้านี้ที่ทางกลุ่มเองก็เคยทำใบหน้าของชายชรามาทำเป็นลูกบอลลูนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาเพราะมีคอนเซปต์จากความฝันอันน่าทึ่งของหนึ่งในทีมผู้สร้างสรรค์และสำหรับหน้าลอยได้ล่าสุดนี้ได้ถูกนำมาจัดแสดงที่สวนโยโยกิกลางกรุงโตเกียวเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเอง เต้นแรงไปหน่อย นี่เป็นเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับคุณผู้ชมเพราะระหว่างที่วงของสาวๆเกาหลีชื่อดังเนี่ยกำลังทำการแสดงเพลงอยู่ดีๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับพอหลังจากที่สาวๆได้พากันเต้นไปครึ่งเพลงแล้วเนี่ยเสื้อชั้นในเกาะอกของอึนจินก็เริ่มหลุดร่วงออกมากองที่ท้องอย่างที่เห็นแต่อย่างไรก็ตามนะครับแม้จะเกิดปัญหาจากเกาะอกร่วงลงมากองที่เอวแต่อึนจินนะครับก็ไม่ได้แสดงออกถึงความวิตกกังวลแต่อย่างใดและถึงแม้จะรู้ตัวและแอบอาศัยจังหวะผลัดเปลี่ยนตำแหน่งตอนเต้นไปขยับเสื้อขึ้นซึ่งแม้มันจะไม่กลับเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมแต่เธอนะครับก็ทำหน้าที่ของตนเองต่อไปจนจบการแสดงซึ่งก็ได้รับเสียงชื่นชมจากชาวเน็ตไปไม่น้อยเลยทีเดียวในความมีสปิริตของเธอในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชม กาบหอยแครง และนี่นะครับคือพืชที่ได้ขึ้นชื่อว่ากินสัตว์เป็นอาหารจำพวกแมลงและสัตว์อื่นๆตัวเล็กๆนะครับคุณผู้ชมมันเป็นต้นไม้ที่มีลำต้นเป็นกาบอยู่เหนือดินปลายกาบนั้นจะมีซี่ฟันแบบฟันปลาประมาณ สิบห้า ห้าถึงยี่สิบ ซี่ ซึ่งแต่ละซี่นะครับจะผลิตน้ำหวานไว้ดักจับแมลง และสีสันของมันนั้นมีหลากหลายสี มีขนอยู่ด้านใน และตัวกาบจะตายเมื่อจับเหยื่อได้ เจ็ดถึงสิบ ครั้ง ส่วนใบของมันนั้นจะมีลักษณะคล้ายกับหัวใจ ออกดอกสีขาวแดงและแสด ก้านดอกยาว และส่วนมากนะครับจะบานเพียงดอกเดียว เรียกได้ว่าเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เหมาะแก่การปลูกไว้ที่บ้านจริงๆฮะพอดูดิขนาดแมลงตัวใหญ่ๆมันยังจับได้เลยน่ากลัวจริงๆนะเนี่ย ลา แน่นอนนะครับว่าเรามักจะเคยได้ยินคำว่าโง่เหมือนลาและลาโง่จริงหรือเปล่านั้นซึ่งอันที่จริงแล้วนะครับชาวไร่ในอเมริกาเนี่ยเขายอมขายทรัพย์สินของพวกเขานะครับเพื่อที่จะนำเงินมาซื้อลาเลี้ยงเพราะพวกเขาเชื่อว่าลาเป็นสัตว์ที่ฉลาดรักเจ้าของไม่ต่างกับสุนัขเลยอย่างในคลิปที่เห็นนี้นะครับที่ลากำลังวิ่งไล่สุนัขที่เข้ามาในฟาร์มรวมไปถึงยังต่อสู้กับเจ้าไฮยีน่าได้อีกด้วยอย่างไม่เกรงกลัวเลยเรียกได้ว่าแท้จริงแล้วพวกมันก็เป็นสัตว์นักสู้เหมือนกันนะ องุ่นที่เก่าแก่ ที่เมืองมาริบอลในประเทศสโลเวเนียนะครับซึ่งเป็นบ้านของต้นองุ่นที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังผลิตผลอยู่ตามปกติโดยมันมีอายุย้อนกลับไปถึงปีคศหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเลยทีเดียวโดยโอวีนนะครับเป็นพืชแห่งเดียวในโลกที่มีพิพิธภัณฑ์เฉพาะตัวเองที่มีชื่อว่าโอวีนเฮาส์ซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของกำแพงเมืองมาก่อนและต้นองุ่นต้นนี้นะครับเติบโตที่ด้านข้างอาคารที่เก่าแก่แห่งนี้และมันยังให้ผลองุ่นประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อปีซึ่งเพียงพอสำหรับการผลิตไวน์ สิบห้าถึงสามสิบห้า ลิตรกันเลยทีเดียวและไวน์นี้นะครับจะถูกบรรจุอยู่ในขวดพิเศษขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรที่ออกแบบโดยศิลปินชื่อดังอย่างโอสการ์โกคอฟที่ผลิตออกมาเพียง หนึ่งร้อย ขวดต่อปีเท่านั้นโดยมักจะถูกมอบเป็นของขวัญที่เป็นพิธีการเนื่องในโอกาสพิเศษซึ่งโอวีนนะครับเป็นองุ่นสายพันธุ์เซเมทอฟกาซึ่งถือเป็นสายพันธุ์องุ่นพันธุ์เก่าแก่ชั้นสูงที่สุดในสโลวาเนียเลยทีเดียวในขณะที่ต้นโอวีนนะครับถือเป็นต้นองุ่นที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังผลิตผลอยู่โดยถูกปลูกมาตั้งแต่เมื่อ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ปีก่อนบนกำแพงเมืองในขณะนั้นแต่มันนะครับก็สามารถเอาชีวิตรอดจากภัยสงครามรวมไปถึงเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงเวลานั้น สวนดอกไม้สายรุ้ง นี่คือสวนในฮอกไกโดนะครับหรือเรียกสถานที่ที่น่าทึ่งนี้ว่าฤดูสีเขียวแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ตรงกับความเป็นจริงสักเท่าไหร่นะครับเพราะดอกไม้ในสวนแห่งนี้เนี่ยกลับมีสีสันที่หลากหลายจนดูราวกับว่าเป็นฤดูสีรุ้งมากกว่านะโดยฮอกไกโดในภูมิภาคที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือสุดของญี่ปุ่นนะครับมีจุดเด่นก็คืออากาศที่หนาวเย็นได้ตลอดทั้งปีในขณะที่ชาวสวนกิไซโนะโอกะนะครับจะมีทั้งฤดูกาลที่เต็มไปด้วยหิมะสีขาวที่ปกคลุมไปทั่วและฤดูกาลที่ไม่มีหิมะปกคลุมท้องทุ่งสีเขียวซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขานะครับเรียกฤดูกาลนี้ว่า ฤดูกาลสีเขียวนั่นเองแต่สำหรับช่วงฤดูสีเขียวนั้นจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนเมษายนไปจนถึงเดือนตุลาคมแต่อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับก็คือเราจะไม่ได้เห็นเพียงแค่สีเขียวในสวนแห่งนี้เท่านั้นเพราะดอกไม้ที่อยู่ในสวนเนี่ยก็จะแบ่งบานตามสีสันต่างๆซึ่งก็จะถูกจัดเรียงแยกสีกันไว้อย่างสวยงามอย่างที่เห็นนี่แหละครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นดอกลิ้นมังกรเอ่ยดอกป๊อปปี้ดอกซันเวียดอกดาวเรืองดอกไส้ไก่ดอกดาวกระจายและดอกอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวเรียกได้ว่ามีแต่ดอกกับดอกนะครับเนี่ยแต่ก็สวยงามมากจริงๆ กุหลาบจูเลียต เชื่อไหมครับว่าเมื่อปี สองพันหก โลกได้รู้จักดอกไม้ที่กล่าวขวานว่าสวยงามและสมบูรณ์แบบที่สุดในงานแสดงดอกไม้เชลซีนั่นก็คือดอกกุหลาบจูเลียตที่เห็นกันอยู่นี่แหละครับซึ่งความงดงามของมันเนี่ยทำให้มันถูกประมูลไปมูลค่าสูงถึง สิบห้าจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมซึ่งดอกกุหลาบจูเลียตเนี่ยเป็นเหมือนกับกล้วยไม้เซินเจิ้นองนั่นก็คือเป็นดอกไม้ที่มนุษย์พัฒนาขึ้นมาโดยดอกกุหลาบสายพันธุ์นี้นะครับเป็นฝีมือของเดวิดออสตินเขาใช้เวลาดูแลผสมพันธุ์เพาะเลี้ยงอยู่นานถึง สิบห้า ปีกันเลยทีเดียวและความแปลกอย่างหนึ่งของกุหลาบจูเลียตนะครับที่ทำให้มันทรงคุณค่าในสายตาแก่นักเลงเพาะพันธุ์ไม้ก็คือมันมีดอกที่ทำลายความเชื่อโครงสร้างสมมาตรเนื่องจากกลีบดอกนะครับจะมีลักษณะโดยรวมในรูปแบบที่ไม่มีสมมาตรเลยไม่เหมือนใครนั่นเองและที่น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือในการรังสรรค์กุหลาบจูเลียตขึ้นมาเนี่ยต้องใช้ต้นทุนสูงถึง ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทเรียกได้ว่าต้องใช้ทั้งทรัพยากรเงินทรัพยากรแรงกายแรงใจและทรัพยากรเวลาจริงๆนะฮะกว่าจะได้ดอกไม้ที่มีราคาแพงขึ้นมาแบบนี้ซื้อมาปลูกที่บ้านสักต้นจะดีไหมเนี่ย ดอกคาดูปุน ถ้าถามว่าจะมีอะไรที่แพงกว่าพันไม้ราคามากกว่าดอกกุหลาบจูเลียตแล้วแล้วก็เห็นทีก็จะต้องเป็นพันไม้ที่ไม่ว่าคุณจะมีเงินทองมากมายก่ายกองแค่ไหนก็ไม่สามารถที่จะหาซื้อไว้ในครอบครองได้แน่นอนครับเพราะเรากำลังพูดถึงดอกคาดูปุนไม้ดอกที่มีถิ่นอาศัยอยู่ในประเทศศรีลังกาเพียงประเทศเดียวในโลกเท่านั้นโดยคุณลักษณะพิเศษที่นอกจากจะพบได้ที่เดียวในโลกแล้วนั้นคือมันจะบานเพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งครั้งละหนึ่งคืนนะครับคุณผู้ชมพูดไปอาจจะงงนะครับก็คือปีหนึ่งเนี่ยมันจะบานคืนเดียวเท่านั้นโดยมันจะบานในช่วงเวลากลางคืนเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นด้วยซ้ำนะและเมื่อถึงเวลาก่อนรุ่งสางมาเยือนเนี่ยมันก็จะเก็บซ่อนความงดงามจากสายตาของทุกคนอีกครั้งซึ่งมันก็ได้รับสมญานามที่เรียกกันว่าราชินีแห่งรัตติกาลเพราะความแปลกประหลาดหาดูได้ยากของดอกไม้ชนิดนี้นะครับจนทำให้มีผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อมาชมความงดงามของดอกไม้ชนิดนี้และไม่เคยมีใครนะครับที่จะสามารถซื้อมันมาครอบครองได้ด้วยเงินสดหรือทองจำนวนเท่าไหร่ก็ตามเพราะจะมีบทลงโทษรวมถึงการประณามอย่างรุนแรงสำหรับใครก็ตามที่จะพยายามนะครับจะตัดหรือลักลอบนำต้นคาดูปุนเนี่ยไปจากถิ่นที่อยู่ของมันซึ่งแน่นอนนะครับราคาของมันนั้นไม่สามารถประเมินค่าได้ วิ่งกับวัวกระทิง เชื่อไหมครับว่าในโลกของเราเนี่ยมีกิจกรรมแปลกๆมากมายและหนึ่งในนั้นก็คือกิจกรรมเทศกาลแปลกของคนสเปนนะครับคุณผู้ชมที่ไม่รู้ว่าจะสร้างความสนุกสนานหรือว่าจะเป็นความเจ็บปวดให้กับนักท่องเที่ยวกันแน่ซึ่งกิจกรรมการวิ่งวัวกระทิงเนี่ยจะเกิดขึ้นทุกๆปีนะครับและก็โด่งดังไปทั่วโลกเลยทีเดียวโดยผู้เข้าร่วมทุกคนเนี่ยจะต้องวิ่งหนีวัวกระทิงนะครับซึ่งจะแต่งกายด้วยชุดสีขาวและพันผ้าพันคอสีแดงเพื่อให้ดึงดูดสายตาจากสัตว์เหล่านี้โดยในช่วงเช้าของวันงานเนี่ยก็จะมีการปล่อยวัวกระทิงออกจากคอกในเมืองนะครับให้วิ่งไปตามเส้นทางที่กำหนดประมาณ หนึ่งพัน เมตรและเหล่าผู้กล้าทั้งหลายก็จะต้องวิ่งไปพร้อมกับวัวกระทิงอย่างโอลหม่านอย่างที่เห็นในภาพนี่แหละครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าใครวิ่งช้าเนี่ยก็จะเจอชนทะลุท้องลงไปนอนกองกับพื้นแน่ๆแต่ผู้กล้าที่บ้าพลังเหล่านี้นะครับไม่ได้มีแค่ชาวเมืองในสเปนเท่านั้นนะแต่เป็นนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเลยที่ให้ความสนใจและอยากประลองความกล้าในกิจกรรมนี้ด้วยซึ่งใครสนใจเนี่ยก็หาเวลาว่างไปแวะเยี่ยมชมกันได้นะฮะคุณผู้ชม ช็อกโกแลตฮิล และสถานที่แปลกงดงามแห่งนี้นะครับตั้งอยู่บนเกาะโบฮอลทางตอนใต้ของกรุงมะนิลาในประเทศฟิลิปปินส์นะครับโดยเกาะแห่งนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในฟิลิปปินส์แล้วเพราะมีความงดงามตามธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบมีริมทะเลที่ถูกประดับประดาด้วยชายหาดสีขาวมีสมบัติใต้ทะเลเป็นความงดงามที่นักประดาน้ำทั่วโลกอยากมาลองสัมผัสที่แห่งนี้สักครั้งแต่สถานที่ที่ทำให้เกาะโบฮอลนะครับมีเอกลักษณ์โดดเด่นแตกต่างไปจากที่อื่นก็คือดินแดนแห่งนี้นั่นเองซึ่งเราจะเห็นเป็นรูปทรงของช็อกโกแลตฮิลนะครับซึ่งนั่นก็คือเขาลูกย่อมๆทรงกรวยคว่ำที่มีลักษณะค่อนข้างจะสมมาตรมากเรียงรายกันเป็นบริเวณกว้างเลยทีเดียวปกคลุมพื้นที่มากกว่า ห้าสิบ ตารางกิโลเมตรและคาดว่าน่าจะมีจำนวนมากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ลูกเลยทีเดียวและมีความสูงเฉลี่ยของเนินเหล่านี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เมตรส่วนลูกที่ใหญ่ที่สุดมีความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรกันเลยทีเดียวโดยโครงสร้างเนินเหล่านี้นะครับเป็นหินปูนทั้งแท่งนะฮะที่ถูกปกคลุมไปด้วยหญ้าและเนินเขาเหล่านี้เกิดจากฝีมือของธรรมชาติอย่างแท้จริงนะครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากเลยส่วนที่มาของชื่อเนินเขาช็อกโกแลตนั้นมาจากดูลักษณะคล้ายกับช็อกโกแลตกลมเล็กหลายๆอันมาอยู่รวมกันในที่เดียวกันนั่นเองส่วนที่มาที่ทำให้เกิดเนินเขาเล็กขึ้นจำนวนมากเนี่ยคาดกันว่าในอดีตชาติหลายล้านปีก่อนนะครับบริเวณแห่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นท้องทะเลและนี่คือแนวปะการังอันแสนจะสมบูรณ์และต่อมาเนี่ยเวลาเปลี่ยนไปน้ำทะเลก็เกิดแห้งจากนั้นเนี่ยก็เกิดเป็นการทับถมของหินปูนนานวันเข้าจนกลับกลายเป็นเนินเขาเหล่านี้อย่างที่เห็นในภาพนี่แหละครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงๆนะครับเนี่ย